สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถสวยอีก30 คันเพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆและเป็นที่ต้องการของเพื่อนๆก็คือในส่วนของ4ประตู 4 wheel 2.8 และเป็น Prerunner 4ประตูเกียร์ออโต้ผสมผสานอยู่ในแถวนี้30 คันนะครับยังมี Isuzu อีกเป็นตอนเดียวและมีแคปออโต้ด้วยติดตามกันในคลิปนี้ไปกันเลยผมจะพาเพื่อนๆดูในส่วนของป้ายทะเบียนหรือกทนะเพื่อนนะ ชอบคันไหนก็ทักคันนั้นมาครอบหน้ามานะครับผมก็จะบอกส่วนของรายละเอียดดังนี้ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 198,000 นะเพื่อนนะปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 4 wheel ไม่มี Carry Boy นะเพื่อนคันนี้ คันแรกนะ มาดูเลขไมล์จริงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 198,935 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ภายในเบาะหนังสีดำแบบนี้นะเพื่อนเอกลักษณ์ของตัว G นะครับ กุญแจได้มา2ลูกเลย2ดอกเลยนะครับเอกสารชัดเจน ปี 18 นะครับเครื่องยนต์ 2.8 177 แรงม้านะครับเพื่อนๆคันแรก ใครสนใจคันไหนทักมาแล้วกันนะครับคันที่2ไปดูกันเครื่องยนต์ 2.8 เหมือนกัน คันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกับเมื่อกี้ก็คือเป็น 4 wheel 4 ประตู ทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์ 190,000 ปี 18 นะครับมาดูเลขจริงเลย นี่ เลขไมล์นะครับ 190,640 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ คันนี้ได้กุญแจมา2ชุดเหมือนกันครับ เอกสาร ปี 18 นะครับเครื่องยนต์ 2.877 ม้าครับลำดับที่ 1 นะเพื่อน คันต่อไปเลยครับ นี่ คันนี้ไฟไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะเพื่อนนะ ไปทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์เล้ามากคันนี้ 78,000 ปี 18 และเป็นรุ่น Prerunner เกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆครับ รีบเลยใครหาอยู่ เลขไมล์จริง 78,143 ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับเพื่อนตัว E นะครับ ดูเอกสารครับ ปี 18 นะเพื่อนนะ นี่เลยเครื่องยนต์ 2.4 150 ม้านะครับนี่คือ Prerunner นั้นเพื่อน4ประตูอ่ะกุญแจ ได้มา2ชุดนะครับ สวยงามมาก เจอหนึ่งนางฟ้าแล้วในคลิปนี้ คันต่อไปครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Carry Boy ด้วยนะครับคันนี้ 4 wheel แน่นอน ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ 254,000 ปี 18ดูตัวจริงเลยครับ นี่เบาะหนังสีดำเลขไมล์อยู่ที่ 254,066 กิโล นะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ นี่เลยสวยหรูมากกุญแจได้มา2ชุดเช่นกันครับเอกสาร ประจำตัวรถนี่เลยปี 18เครื่องยนต์ 2.8 177 มานะครับลำดับที่ 1 ครับ คันต่อไปเลยเพื่อนเครื่องยนต์ 2.8 มาดู คันนี้ มีแคลิบอยมาเหมือนกันนะครับ และเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แน่นอนเป็นตัวท็อปแน่นอนทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลขไมล์กันเลย เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กว่ากิโลปี 18มาดูตัวจริงนะครับ นี่ 190,427 กิโลเมตรที่ใช้ไปกันเพื่อน โอ้สวยงาม กุญแจคันนี้ได้มา2ชุดเหมือนกันครับ2ดอกครับ นี่ และเอกสารครับปี 18 นะครับเพื่อน เครื่องยนต์ 2.8 117 ม้าลำดับที่ 1 นี่แหละครับผมจะรีวิวให้แบบเพื่อนเห็นว่า ความชัดเจนในการนำเสนอนะครับต่อไป คันนี้ก็ 2.8 เช่นกัน 2.8 เช่นกันไปดูมีแครี่บอยเหมือนกันนะครับคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แสดงว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ทะเบียนนี้นะครับไปดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ 202,000 นั่นเพื่อนนะปี 18 ครับ ดูเลขไมล์ตัวจริงครับ 202,419 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน นี่ภายในสวยหรู สะอาดตาทุกคันอ่ะกุญแจได้มา2ชุดเช่นกันครับคันนี้เป็น Immobilizer หรือ keyless นั่นเองเอกสารปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 107 ม้า 77 แรงม้านะครับลำดับที่ 1คันต่อไป คันนี้เป็น Space Cab ครับ Isuzu ตอนเดียว โทษทีคำว่า Space ก็คือ cab ครับ cab นี่ใครหาอยู่ทะเบียนนี้นะครับเพื่อน มีตำหนินิดหน่อยนะครับอันนี้คือมีเก็บงานให้นะเพื่อนนะเลขไมล์อยู่ที่ 173,000 กว่ากิโลปี 18เอามาดู เลขไมล์จริงเลย โอ้ นี่ครับเลขไมล์ 173,163 กิโลเมตรที่ใช้ไปคันนี้จะดูสมบุกสมบันหน่อยนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเก็บงานฟอกเบาะให้อย่างดีเลยแหละ เอกสารครับ ปี 18 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 150 ม้านะลำดับที่ 1 นะเพื่อนนะ ไป 1 คันแล้วนะอีซูนะ ต่อไปเป็น 2.8 ครับ ถ้า 2.8 นี่ ส่วนมากจะเป็น 4 wheel แต่คันนี้แม้น่าจะไม่ใช่อะทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ ดูเลขไมล์ครับ เล้ามาก 81,000 ปี 18 และที่สำคัญมันเป็นตัว พาดูก่อน Prerunner พี่เพื่อน แล้วมีแคลิบอยทรงสูงงี้ แล้วเครื่องยนต์ 2.8 ด้วยเอาสิ ไมล์ 81,000 เอามาดูตัวจริง ไมล์ 81,640 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆอุ้ย สวยมาก สวยเลยแหละ ครับคันนี้ได้กุญแจมา1ดอกนะครับ1ลูก1ชุด ดูเอกสารหน่อย ปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 177 แรงม้าลำดับที่ 1 ที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ ไมล์ 80,000 เอง คันต่อมา จะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะเพื่อนนะทะเบียนนี้ แต่รุ่นนี้เรามีเยอะนะครับใครสนใจก็ทักมาได้ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 187,000 ปี 18 เพื่อนนะ มาดูเลขไมล์เลยครับเลขไมล์อยู่ที่ 187,000 นะครับเมื่อกี้แบบ เกียร์ธรรมดา4ประตู ตัว E นะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับเนี่ยกุญแจได้มา2ชุดนะครับ ไปกันต่อที่ Highlander ครับ Isuzu Highlander แคปยกสูงเกียร์ออโต้ครับใครหาอยู่ ทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์ใช้เยอะหน่อยนะรุ่นนี้เพราะใช้กันเยอะนะครับ255 255,000 ปี 17มาดูเลขไมล์จริงเลยเพื่อน นี่มีตำหนิหน่อยนะครับเบาะขาดนะตรงนี้เป็นเบาะผ้าเย็บได้นะครับ นี่เลขไมล์จริง 255,632 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ แอร์เย็นเพลงเพราะปี 17นี่ปี 17 นะครับ เลขส่วนตัวเครื่องก็ 1.9 150 มานะครับเกียร์ออโต้ลำดับที่ 1 นี่คือแคปนะครับเกียร์ออโต้ Highlander Isuzu คันต่อมาครับเป็น 2.8 ดูล้อบ้างนี่ก็คือน่าจะไม่ต้องว่าเลยก็คือเป็น 4 wheel แน่นอนป้ายฟ้าครับ คำว่าป้ายฟ้าคือเป็นป้ายขนส่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้คือลงเล่มเรียบร้อยทะเบียนนี้นะครับเพื่อน คันนี้มีเฮแน่เลขไมล์สวยมากอ่ะไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆดูเลขไมล์ 71,000 ปี 18 ล้อแม็กซิสบ้างขนาดนี้ไปดูเลขไมล์จริงครับ มีแคลรี่บอยด้วยเพื่อนนะ ตามนี้เลย ดูภายในครับ นี่ 71,058 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนๆครับอย่าพลาดเลยใครหาเกียร์ธรรมดา 4 wheel เครื่อง 2.8 ไมล์น้อยๆคันนี้แหละครับอ่ะ กุญแจได้มา2ชุดเลยคุ้มๆเอกสารชัดเจนปี 18 นะครับ เครื่อง 2.8 177 ลำดับที่ 1เอาละครับจำกทไว้นะครับเพื่อนๆคันต่อมาเลยครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ 4 ประตูเหมือนกันกทนี้นั่นเพื่อน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เดาว่าเป็น 4 wheel แน่นอนอ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 124,000 ปี 18 เครื่อง 2.8 เลยเพื่อนนะ ดูภายในครับ ดูเลขไมล์ก่อนเลย 124 9 3 4 ครับ 124,934 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับคันนี้กุญแจได้มา 2 ชุดเช่นกันครับคันนี้ เอกสาร ปี 18 ครับปี 18 นั้นเพื่อนนะแล้วก็เนี่ยฮะเครื่องยนต์ 2.8 177 แรงม้าลำดับที่ 1 ครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะคันต่อมาเจอ Isuzu อีกหนึ่งคันครับ Highlander Cab Auto ครับอีกหนึ่งคัน มีตำหนิหน่อยนะข้อไฟ ตัดหมอกนะครับอันนั้นแตกออกอันนั้นไม่เป็นต้องห่วงเราเคลมให้อยู่แล้วนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ไปดู เลขไมล์อยู่ที่ 223,000 กว่ากิโลปี 17 ภายในตำหนิหน่อยเบาะ ผู้ขับขาดหน่อยนะครับเป็นผ้าเย็บได้ เนี่ยไม่จริงครับ 223,426 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน เกียร์ออโต้ครับ เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันยอดฮิตเลยอ่ะดูเอกสารนิดนึง ปี 17 นะครับ 1.9 ลำดับที่ 1 สุดยอดคันต่อมาเป็น 4 ประตูเตี้ย 4 ประตูเตี้ย Toyota Hilux Revo นะทะเบียนนี้นะครับ ดูเลขไมล์ครับเพื่อน193 ปี 18 นะมาดูตัวจริงกันเลยครับ คันนี้มีแครี่บอยมาพร้อม เลขไมล์อยู่ที่193 193,700 กว่ากิโล โอเคกุญแจได้มา2ชุดครับคันนี้ ปี เอกสาร ปี 18 ครับ นี่ปี 18 เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้านะครับลำดับที่ 1 แอร์เย็นทุกคันเลยครับ ไปคันต่อมาจะเป็น 2.8 ครับ Toyota Hilux Revo ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็ เดาได้ง่ายๆว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับอ่ะทะเบียนนี้ครับเพื่อน ทะเบียนนี้นะครับ เป็น 4 wheel drive นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 214,000 ปี 18อ่ะมาดูเลขไมล์จริงกันเลย แวบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 214,182 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน เกียร์ธรรมดา 4 wheel drive กุญแจได้มา 2 ชุดครับ เอกสารประจำตัวรถปี 18 นี่ปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 177 ม้าครับลำดับที่ 1 ครับเพื่อน สวยงามมาก คันต่อไปเป็น 4 ประตูเตี้ยนะเพื่อนนะ นี่ 4 ประตูเตี้ย ทะเบียนนี้นะครับ เผื่อใครชอบทะเบียน เลขไมล์อยู่ที่ 159,000 ปี 18 ไปดูตัวจริงกันเลย มีแคลรี่บอยมาด้วยนะคันนี้ แบตมันอ่อนนะก็เลยไม่ได้สตาร์ทคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 159,691 กิโลเมตรที่ใช้ไป เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นรุ่น E เอกสารประจำตัวรถปี 18 เครื่อง 2.4 150 มาลำดับที่ 1 ครับกุญแจได้มา 2 ชุดครับคันนี้ ต่อกันเลย เป็น 4 ประตูเตี้ยเช่นกันครับ Toyota Hilux Revo 4 ประตู ตัวเตี้ย ทะเบียน นี้ครับ ไปดูเลขไมล์คันนี้ก็เล้าเหมือนกันนะเพื่อน เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ปี 18อ่ะมาดูตัวจริงนะครับ มีแคลรี่บอยมาด้วยนะ มาดูตัวจริงนี่เลย 90,780 กิโลเมตรที่ใช้ไป4 ประตูเตี้ยใครหาอยู่ โทรมาได้เลย ภายในสวยกริบเลยเพื่อนคันนี้ เบาะผ้าอ่ะเอกสาร ปี 18 ครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ นี่แหละความ น่าซื้อของรถที่นี่กุญแจมี 2 ชุดนะครับคันนี้ ต่อมาเจอ 4 ประตูเตี้ยอีก 1 คันครับเพื่อนมาดูกัน มาเป็นเซตเลยเลข 2 หลัก ทะเบียนนี้ครับ ไปดูเลขไมล์กันคันนี้เลขไมล์เยอะหน่อย 187,000 ปี 18 นะครับ มีแคลรี่บอยมาด้วย ดูภายในเบาะผ้าแอร์เย็นมาก นี่เลขไมล์187,000 นะครับไปแวบไป ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ 4 ประตูเตี้ย ปี 18 นะครับ เลขตัวเครื่องนะครับ 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ นี่แหละครับรถที่นี่กุญแจได้มา 2 ชุดครับคันนี้ คันต่อมาเป็น 2.8 ครับ 2.8 ให้เดาก็น่าจะเป็น 4 wheel นะเพื่อนนะ ทะเบียนนี้นะครับผม มาเป็น 4 wheel นะครับ มาดูเลขไมล์145,000นะครับ ปี 18 นะ มาดูเลขไมล์จริงเลย นี่ครับ 145,831 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆสวยงามมากเพื่อน นี่เป็นเบาะหนังนะครับ อ่ะ เอกสารประจำตัวรถปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 107 ม้า อันดับที่ 1 ครับกุญแจได้มา 2 ชุดครับคันนี้ครบเลย ได้มา 2 ดอกเลย เลขไมล์กำลังดีเลยนะ140,000คันนี้ คันต่อมา ไม่มีตัวอักษร และเป็น ไฮโดรเจน เดาได้ว่าเป็น Prerunner นะเพื่อนนะไปทะเบียนนี้นะครับ เป็น 2.4 Prerunner นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 ปี 18 ดูเลขไมล์จริง มีแครี่บอยมาด้วยนะครับ นี่มาดูเลขไมล์จริง 160,665 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน ดูเกียร์ออโต้นะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตัว E เอกสาร ปี 2018 นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ กุญแจได้มา 2 ชุดเหมือนกันคันนี้ สวยงาม ต่อไปเลยครับ เป็น 4 ประตูเตี้ยครับเพื่อนๆ4 ประตูตัวเตี้ย ตัวนี้เลย ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ 195,000 ปี 17 ครับ มีโผล่มาด้วยปี 17อ่ะเลขไมล์จริงครับ 195,846 กิโลเมตรที่ใช้ไป นี่ อ่ะเอกสารครับเพื่อนปี 17 นะครับ เครื่อง 2.4 110 ม้าอันดับที่ 1 และที่สำคัญกุญแจได้มา 2 ชุดครับ ครบๆเลย มาเจออีกหนึ่งคันค่ายอีซูซุตอนเดียวสปาร์คครับ มาดูกัน มีแครี่บอยแบบสไลด์กระจกข้างนะครับ ทรงสูง ทรงยอดฮิตเลย ทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์191,000 ปี 18 มาดูเลขไมล์จริงเลยครับ โอ้เย็นมาก แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
มาถึงช่วง
191,267 กิโลเมตรที่ใช้ไป
ทุกๆวันเลย
เกียร์ธรรมดานี่ครับ
นะเราดีเจ
เดินหน้า 6 สปีดนะครับ
จะเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงที่เราชอบแล้วรู้สึกว่าอยากจะเอาความหมายอยู่ข้างหลัง
ภายในเป็นไวนิลเบาะ นะครับโทนเทานะครับ มาดูเอกสาร
คุยกันทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของต้นแล้วก็
ปี 18 นะครับเครื่อง
หนึ่งเพลงวันนี้ที่ต้นเลือกขึ้นมานะครับก็คือเพลง
1.9 นะครับ 150 ม้านะลำดับที่
Jaded นะครับของ
1 นะเพื่อนนะ
Miley Cyrus นั่นเองนะครับเพลงนี้จริงๆส่วนตัวคือชอบมากเลย
ก็ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะเพื่อน
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเพลง
คันต่อมาอย่างโหด ดินดำดินแดงยังอยู่เลยเพื่อน 2.8 ครับ คันนี้เป็น 4 wheel drive นะครับ ติดวินมาเรียบร้อย นะครับผม ทรงนี้เลยโหดๆทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนก็สวย ล้อบั้งเหลือๆเลยเพื่อน เลขไมล์อยู่ที่ 269,000 ปี 18อ่ะมาดูเลขไมล์จริง มีแคลรี่บอยทรงสูงมาด้วยนะเพื่อนนะ ดูดินยังมาอยู่เลยอ่ะดูเลขไมล์จริงเลยครับ 269,909 กิโลครับ ดูสภาพการใช้งานก็ สมบุกสมบันเหมือนกันนะ ดูจากการแต่งเพื่อนขึ้นน่าจะลุยๆโคตรลุยอ่ะกุญแจได้มา1ชุดนะครับคันนี้ เอกสารปี 18 ครับ เครื่อง 2.8 ครับ 177 ม้า แล้วก็ลำดับที่ 1 ครับผม ว้าว แต่งได้ถูกใจมาก คันต่อมาเป็น 2.4 Prerunner แน่นอน ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับ แบบนี้ต้อง เขาแน่นอนแหละ Prerunner อ่ะ ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลขไมล์ 167,000 ปี 18 มีแคลรี่บอยมาด้วยอ่ะมาดู ภายใน เลขไมล์จริงครับ 167,602 กิโลนะครับ นี่เกียร์ออโต้ นะครับ ภายในจะเป็นแบบนี้นะ ปี 18 นะครับ นี่เลย เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้าระดับที่ 1 กุญแจมา 2 ชุดครับครบๆคันนี้ ต่อไปคันนี้มี นิดหน่อยนะครับในส่วนของ แคป Z Edition พอดี มีอุบัติเหตุตอนที่ขับมาจากสำนักงานที่มาส่งเรานะครับ อันนี้ก็คือมีเคลมให้นะครับ ถ้าซัวสนใจ ก็ได้กทได้นะครับ เลขไมล์โหดๆหน่อยครับคันนี้ 205,000 ปี 19ดูเอกสารจริงครับ นี่เลขไมล์จริง 205,292 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ นี่อ่ะ ดูเอกสารปี 10อ๋อรถปี 19 ครับเพื่อน รถปี 19 นะครับ เครื่อง 2.4 110 ม้าลำดับที่ 1 กุญแจได้มา 2 ชุดครับคันนี้ ไปต่อที่ Highlander ครับ Isuzu Cab Highlander เกียร์ออโต้คันนี้แบตอ่อนนะ ผมไม่ได้สตาร์ทไว้ ทะเบียนนี้นะครับ มาดูเลขไมล์ 217,000 ปี 18มาดูกัน พอ on ได้อยู่ครับเพื่อน มาดูเอกสารรอ นี่ครับ ปี 18 นะครับ คันนี้ปี 18 เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 1 เลขไมล์ครับมาดู 217,445 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ก็ แบตอ่อนครับ คันนี้ไม่ได้สตาร์ทนาน กุญแจได้มา 1 ชุดนะครับคันนี้ ไปต่อเลย 2.8 รออยู่ นี่ คันนี้เป็น 4 wheel drive นะครับ มีแครี่บอยทะเบียนนี้นะครับ รถปี 18 ไมล์วิ่งไป 200,000 กับ 3,000 มาดูตัวจริงเลย เลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 203,673 กิโลเมตรที่ใช้ไป เกียร์ธรรมดา กุญแจได้มา 2 ชุดนะท่านเพื่อนนะ ภายในก็อย่างที่เห็นครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สเปคโรงงาน เอกสารประจำรถปี 18 ก็ยนต์ 2.8 177 แรงม้าลำดับที่ 1 สวยงามมาก คันต่อมา 2.8 เช่นกัน 4 ประตู 4 wheel นะครับ ป้ายดำ ป้ายขนส่งละ ป้ายดำ อันนี้ใช้ส่วนบุคคลได้เลยนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ 242,000 ปี 18 มีแครี่บอย แล้วก็กระจกสไลด์นะครับ ดูเลขไมล์จริง 242,787 กิโลเมตรที่ใช้ไปนั่นเพื่อนนะ นี่เลย กุญแจนะครับ ได้มา 2 ชุดครับ คันนี้ครบๆเลย เอกสารประจำตัวรถปี 18 เครื่องยนต์ 2.8 177 มานะครับ ก็ลำดับที่ 1 สวยงาม คันต่อมาเป็น 2.8 อ่ะ 2.8 4 wheel แน่นอน สวย ๆ เลย ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลยเลขไมล์อยู่ที่ 274,000 ครับปี 18 และ มาดูนี่เลย เลขไมล์อยู่ที่ 274,953 กิโลเมตรที่ใช้ไปนั่นเพื่อนนะ กุญแจนะครับกุญแจได้มา1ชุดครับคันนี้ เอกสารประจำตัวรถ นี่เลย ปี 2018 นะครับเครื่อง 2.8 177 แม้ลำดับที่ 1 นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของ กระบะในเซตนี้ เป็นเซตที่เพิ่งมานะครับจากวันนี้ และส่วนของรถตู้ที่เราเห็นนะครับคอมพิวเตอร์ก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเดี๋ยว วิดีโอชุดต่อไปผมจะ พาเพื่อนๆไปดูรถตู้เหล่านั้นนะครับในส่วนคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับมีคันไหนที่โดนใจบ้างมีคันไหนที่ชอบบ้างและที่สำคัญโทรมาได้เลยในส่วนของเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของโปรโมชั่นราคานะครับโทรสอบถามได้เพราะตอนนี้ส่วนกลางยังไม่ส่งราคาตัวในลานของส่วนของโกดังบางนามาให้ก็เลยยังตอบเพื่อนๆไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและ คลิปหน้านั้นหนุ่มน้ำมนต์จะพาเพื่อนๆไปดูรุ่นไหน ติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ